ส่วนอีกหนึ่งสาวน้อยที่ต้องบอกว่าหลายคนอยากเห็นผลงานเหมือนกัน
อืม ค่ะ
น้องอลินลูกสาวฝาแฝดของพ่อโอ๊คกับแม่โอปอล์โตแล้วคุณผู้ชม
โอ๊ยโตแล้วเนาะ โตเป็นสาวแล้วอะแป๊บเดียว
ดูภาพได้เลยนะโตถึงขนาดที่ออกงานอีเวนต์กับคุณพ่อ
โอ้ ค่ะ
ตอบคำถามสื่อมวลชนได้แบบไม่มีเขินไม่มีอายชีเวอร์
เป็นสาวแล้วอะ
ใช่ค่ะออกงานเนี่ยเป็นสาวแล้วนะสวยเลิศมาเลยออกงานอีเวนต์สู้กล้องแบบนี้อดถามคุณพ่อโอ๊คไม่ได้จริงๆว่าลูกสาวคนสวยเนี่ยมีไปเปรยไหมว่าอยากจะเข้าวงการตามรอยคุณพ่อคุณแม่
อืม ค่ะ อืม
พ่อโอ๊คบอกทันทีเลยว่าโอ้โหพี่ครับดูท่าจะยากมากเพราะว่าลูกสาวตอนนี้ชอบเรียนอะไรรู้ไหมจ๊ะ
อะไรเอ่ยคะ
เขาชอบเรียนภาษาชอบมากๆมากถึงขนาดที่ว่าตอนนี้เรียนอยู่ทั้งหมดสี่ภาษาจ้ะ
อ๋อ โอ้โฮ พร้อมกันเลยอย่างเงี้ยเหรอ?
ไทยอังกฤษจีนและญี่ปุ่นถูกต้องค่ะ
โอ้น้องเก่งมากนะโอ
โอ้เขาเก่งมาก้นะแต่ไม่ได้สนใจเรื่องภาษาอย่างเดียวนี่สิคะตอนนี้กีฬาก็ชอบเหมือนกันโดยเฉพาะบาสเกตบอลกับการวิ่ง
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
แต่ถ้าเขาชอบงานในวงการเนี่ยเดี๋ยวคุณพ่อเป็นป๋าดันให้เองอะลองไปฟังเสียงพ่อโอ๊คกันหน่อยค่ะ
อืม
แววเข้าวงการคิดว่าแล้วแต่เขาแต่คิดว่าไม่น่านะครับเพราะว่าอลินเขาจะเป็นคนที่ชอบทางด้านกีฬาอ่าแล้วก็ชอบด้านศิลปะมากกว่าแล้วก็จะไปทางการศึกษามากกว่าค่อนข้างเป็นเป็นเด็กเรียนคนหนึ่ง
ยังไม่มีมาบอกว่าชอบงานร้องเพลงหรืองานแสดงเหมือนคุณพ่อคุณแม่
ดูจะไม่ค่อยนะแต่ชอบดูนะครับ
ถ้าเขาชอบทางด้านวงการก็พร้อม support ไหมคะ
คือผมว่าเราให้อิสระกับเขามากกว่าอ๋อยินดีก็ไม่ได้ไม่ได้ขัดขัดแย้งอะไรใดๆทั้งสิ้นก็เพราะว่าเชื่อว่าเรียกว่าทุกอาชีพเรารู้สึกว่ามีความสำคัญต่อโลกนี้ทั้งนั้น
อืมนะคะ
โอ้ยเป็นคุณพ่อที่น่ารักอบอุ่นละมุนหัวใจเหลือเกินอารอติดตามผลงานน้องอลินกันต่อไปได้
ค่ะ อืม
แวววิชาการมาตามคุณ
ใช่ โอ้
ใช่
พ่อเลยเออ
อา